ศรัทธาที่มีต่อหลวงตา โดย หวาน ความศรัทธาของหวานและครอบครัวที่มีต่อหลวงตามีมากล้นไม่อาจบรรยายเป็นคำพูดได้ แต่ก็ไม่อาจเทียบได้กับความเมตตาอันยิ่งใหญ่มหาศาลที่หลวงตามีให้แก่หวานและทุกคนในครอบครัว ครอบครัวหวานเริ่มรู้จักและทำบุญกับองค์หลวงตามหาบัวมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2522 โดยเริ่มจากคุณแม่คือหม่อมหลวงจิตศรีชมนันท์ คุณแม่เคยได้ฟังเทศของหลวงตาโดยบังเอิญเข้าครั้งหนึ่ง และก็ถูกกับจริตของคุณแม่ทันที จึงได้เสาะแสวงหาว่าท่านเป็นใครจำวัดอยู่ที่ไหน จนทราบความทั้งหมดแล้วคุณแม่ก็เขียนจดหมายไปกราบนมัสการขอเป็นลูกศิษย์ท่านณเวลานั้นหลวงตาได้ชื่อว่าเป็นพระที่ดุเข้มงวดเอาจริงเอาจังมากใครๆก็พากันกลัว แต่คุณแม่ไม่กลัวกลับเขียนจดหมายไปเรียนท่านว่า ใครๆก็ว่าท่านดุและกลัวท่าน แต่ดิฉันไม่กลัวเพราะดิฉันเป็นคนดุเหมือนกัน และเชื่อว่าคนดุย่อมมีเหตุผลในการดุ ถ้าเราไม่ผิดท่านก็ไม่ดุเรา และองค์หลวงตาก็เมตตาครอบครัวเราตั้งแต่บัดนั้น ครอบครัวเราจะส่งปัจจัยไปถวายท่านทุกเดือนโดยสมัยก่อนพี่แก้วและหวานจะเก็บเงินจากค่าขนมของตัวเองไว้ถวายท่าน จำได้ว่าเดือนละ 2-3 บาทและค่อยๆเพิ่มขึ้นตามจำนวนปีที่ผ่านไปจบจนถึงปัจจุบัน ครอบครัวของหวานติดต่อกับหลวงตาทางจดหมายโดยไม่มีโอกาสไปกราบท่านอยู่หลายปี เนื่องจากในเวลานั้น คุณพ่อคือพลเรือโทตรีรัตน์ชมนันท์รับราชการอยู่ โอกาสหยุดก็หายากเพราะมักได้รับมอบหมายให้ปฏิบัติหน้าที่อยู่ตามชายแดน เราก็ได้แต่เป็นลูกศิษย์โดยไม่เคยเห็นองค์ท่าน จนวันหนึ่งคุณแม่ไปเห็นภาพท่านจากหนังสือพิมพ์ฉบับหนึ่ง จึงได้ตัดรูปไว้และนำมาบูชาพร้อมกับเขียนจดหมายไปขอประทานภาพของท่าน และท่านก็ได้เมตตาส่งภาพหลวงปู่มั่นและภาพขององค์ท่านมาให้เราบูชานับแต่บัดนั้น ภายหลังครอบครัวของหวานได้มีโอกาสไปกราบองค์ท่านที่วัดป่าบ้านตาด จำได้ว่าพวกเราตื่นเต้นและดีใจกันมากที่จะได้มีโอกาสไปกราบองค์จริงของท่านเสียที ความที่เราไม่เคยเดินทางไปไหนไกลๆนอกจากสัตหีบและจันทบุรีโดยเฉพาะทางภาคอีสานเราไม่เคยไปเลย คุณแม่จึงเตรียมซื้อของไปถวายท่านเป็นการใหญ่ เพราะนึกว่าอีสานจะแห้งแล้งขาดแคลน แต่ปรากฏว่าอีสานมีข้าวของไม่ต่างไปจากกรุงเทพเลย เมื่อไปถึงวัดป่าบ้านตาในครั้งแรกนั้นหลวงตาเมตตาให้พวกเราพักที่กุฏิคุณหญิงไขศรี จำได้ว่าหวานกลัวมากเพราะว่าตอนนั้นคุณหญิงท่านเพิ่งเสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางเครื่องบิน ครั้งนั้นเราไปกัน 2-3 คนแต่แทบจะไม่ได้อยู่ในวัดเลย คือเช้าขึ้นใส่บาตรเสร็จก็กราบขอท่านไปตามวัดต่างๆซึ่งท่านก็อนุญาตเพราะทราบว่าเราเพิ่งเคยมาทางอีสานเป็นครั้งแรก ซ้ำท่านยังเมตตาแนะนำว่าให้ไปที่ไหนบ้าง กว่าเราจะกลับมาที่บ้านตาดก็เย็นค่ำทุกวันแต่ท่านก็ไม่เคยว่าเลย ภายหลังเราได้ไปกราบองค์ท่านที่วัดป่าบ้านตาดอยู่สม่ำเสมอโดยไปปีละ 3-4 ครั้ง ในช่วงทำบุญประทายข้าวเปลือกวันเกิดองค์หลวงตาวันเปิดโลกธาตุวันทอดกฐิน และบางทีก็เป็นช่วงวันเกิดของคนในครอบครัวหวาน เพิ่งมี 2-3 ปีที่ผ่านมานี้ที่ไม่ได้ไปกราบท่านที่วัดป่าบ้านตาดเลย เพราะหนูแหวนลูกสาวหวานเข้าโรงเรียนแล้วไม่อยากให้ขาดเรียน และที่สำคัญคือคุณแม่สุขภาพไม่ดีไม่สามารถเดินทางไกลได้ จึงได้แต่มาทำบุญช่วงที่ท่านเดินทางมาแสดงธรรมที่สวนแสงธรรม จำได้ว่าตอนเป็นเด็กคุณแม่นำคำสอนของหลวงตามาแนะนำสั่งสอนพี่แก้วและหวานอยู่เสมอโดยเฉพาะการสอนในเรื่องบาปบุญคุณโทษนรกสวรรค์รวมถึงข้อดีของการถือศีลห้า ทำให้พี่แก้วและหวานกลัวในเรื่องการทำบาปมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งการละเมิดศีลห้า แม้เพียงเล็กๆน้อยๆเราก็ไม่ทำ แม้หวานจะทำงานเป็นแอร์โฮสเตสต้องเดินทางไปต่างประเทศบ่อยอยู่ในหมู่คนส่วนใหญ่ที่ชอบดื่มเหล้าสูบบุหรี่และเที่ยวกลางคืนแต่หวานก็ไม่เคยดื่มเหล้าสูบบุหรี่หรือเที่ยวกลางคืนเลยครอบครัวของเรายึดมั่นในพระพุทธศาสนาอย่างเคร่งครัด เมื่อพี่แก้วแต่งงานน้องซึ่งเป็นภรรยาของพี่แก้ว เดิมก็ไม่ได้เข้าใจในเรื่องของพุทธศาสนามากนัก คุณแม่ก็พามาฟังเทศน์และทำบุญกับหลวงตาอย่างสม่ำเสมอ จนปัจจุบันนี้น้องก็เป็นผู้ที่ศรัทธาและยึดมั่นอย่างยิ่งในพระพุทธศาสนาเช่นเดียวกัน เมื่อหวานแต่งงานและมีลูกคือหนูแหวน คุณยายและหวานก็พาหนูแหวนมาทำบุญกับหลวงตาตั้งแต่หนูแหวนอายุเพียง3 เดือน จนบัดนี้หนูแหวนอายุได้8 ขวบแล้ว และคุณยายก็ปลูกฝังหนูแหวนเรื่องการทำบุญบาปบุญคุณโทษเช่นเดียวกับที่เคยสอนพี่แก้วและหวาน คุณยายสอนหนูแหวนว่าการที่คนเราเกิดมามีความแตกต่างทั้งในด้านรูปร่างหน้าตาฐานะความเป็นอยู่สติปัญญาหรือการที่คนเราไม่ค่อยได้รับความสะดวกสบาย ก็เพราะกรรมที่เราทำมาแต่ชาติก่อนๆต่างกัน ถ้าหนูแหวนอยากเป็นคนมีสติปัญญาดีเฉลียวฉลาดมีฐานะความเป็นอยู่ที่ดีและสะดวกสบาย หนูแหวนก็ต้องทำบุญมากๆไหว้พระสวดมนต์สม่ำเสมอและต้องภาวนาด้วย หนูแหวนจึงเป็นเด็กที่ชอบทำบุญมากทำบุญจากสตางค์ส่วนตัวที่เก็บออมไว้เองและชอบที่จะทำทีละมากๆเมื่อมีโอกาสก็จะนั่งสมาธิด้วย ครอบครัวของหวานศรัทธายึดมั่นและยึดถือองค์ท่านเป็นที่สุดและหวานก็ทราบว่าท่านคอยดูแลคุ้มครองเราตลอดเวลา ครั้งหนึ่งตอนที่หวานยังทำงานเป็นแอร์โฮสเตสอยู่นั้น ได้บินไปกรุงโคเปนเฮเกนประเทศเดนมาร์ก ตอนกลางวันนัดกับเพื่อนออกไปรับประทานข้าว พอเดินพ้นโรงแรมไปได้ไม่นาน ก็มีผู้ชายสองคนเดินตรงมาแล้วพูดกับเพื่อนหวานว่า ฉันมีปืนนะ แล้วก็เอาปืนมาจี้ที่ตัวเพื่อนของหวานสั่งให้เอาเงินออกมาให้เขาทั้งหมด เพื่อนของหวานก็เอาเงินที่มีติดตัวให้เขาไปจนหมด แล้วโจรสองคนนั้นก็วิ่งหนีไป แต่ที่น่าแปลกใจคือโจรทั้งสองคนไม่ได้หันมาจี้มาทำร้ายหรือเอาเงินจากหวานเลยกลับทำเหมือนไม่เห็นหวานไม่สนใจหวานมุ่งไปที่เพื่อนของหวานคนเดียวทั้งที่เขามากันถึงสองคน แล้วหวานก็อยู่กับเพื่อนสองคนเช่นกัน กลับมาถึงกรุงเทพ เล่าให้คุณแม่ฟังคุณแม่บอกว่าต้องเป็นองค์หลวงตาแน่ๆที่มาช่วยหวาน ทำให้โจรทั้งสองคนมองไม่เห็น หวานจึงไม่เสียทั้งทรัพย์และไม่เป็นอันตราย อีกครั้งหนึ่งจำได้ว่าเพิ่งเข้ามาเป็นแอร์โฮสเตสได้ไม่กี่ปีตอนนั้นเครื่องบินการบินไทยที่บินไปเมืองกาฐมาณฑุประเทศเนปาลประสบอุบัติเหตุ หวานกลัวมาก และจากนั้นประมาณ1 เดือน หวานต้องมีเที่ยวบินไปกาฐมาณฑุ รู้สึกไม่อยากบินไปเลย จึงได้เขียนจดหมายไปกราบเรียนองค์หลวงตาขอบารมีท่านปกปักรักษาให้ไม่ต้องไปเลยหรือถ้าต้องบินไปก็ขอให้ปลอดภัย แต่คิดในใจว่า จะไม่ไปเลยคงเป็นไปไม่ได้เพราะตารางบินกำหนดล่วงหน้าเป็น master plan ไว้แล้วไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ แต่ปรากฏว่าพอตารางบินจริงๆออกมาช่วงที่หวานต้องไปกาฐมาณฑุกลายเป็นตารางบินไปญี่ปุ่นแทนอัศจรรย์จริงๆ ไม่ว่าครอบครัวหรือหวานมีปัญหาอะไรคุณแม่ก็จะเขียนจดหมายไปกราบเรียนหลวงตา และปัญหาของเราก็มักจะถูกขจัดปัดเป่าไปแทบทุกครั้ง จนมาภายหลังที่หลวงตาเริ่มโครงการช่วยชาติภาระขององค์ท่านเพิ่มมากขึ้นจนล้นมือ คุณแม่จึงหยุดเขียนจดหมายหาองค์ท่าน แต่เมื่อมีปัญหาก็มักจะใช้วิธีอธิษฐานจิตถึงท่านแทน ความเมตตาของหลวงตาที่มีต่อหวานแผ่มาจนถึงหนูแหวนด้วย ช่วงที่หวานท้องไม่สามารถไปบินได้ต้องลงมาทำงานที่ภาคพื้น หลวงตาก็มีเมตตาถามด้วยความเป็นห่วงว่า หวานไม่ได้บินอย่างนี้มีเงินเดือนมีเงินใช้หรือเปล่า ซึ่งทำให้หวานซาบซึ้งในองค์ท่านยิ่งว่าท่านเป็นห่วงเราซึ่งเป็นลูกศิษย์ธรรมดาคนหนึ่ง แม้แต่เรื่องเล็กน้อยที่เรานึกไม่ถึงท่านก็ยังนึกถึงและเป็นห่วง และช่วงที่ตั้งท้องอยู่นั้นเมื่อใดที่องค์ท่านมาพักที่สวนแสงธรรม ท่านจะนั่งจิบรังนกเพ่งจิตแล้วก็ส่งให้หวานดื่มทุกครั้ง จนหนูแหวนคลอด เมื่ออายุได้3 เดือนหนูแหวนก็โตพอที่จะมาทำบุญได้ หลวงตาก็คอยถามไถ่และเอ็นดูหลานน้อยอยู่ตลอดเช่นกัน ช่วงที่หนูแหวนอยู่ในวัยหัดเดินหัดคลานซึ่งเกิดอุบัติเหตุได้ง่ายถ้าวันไหนหลวงตาเมตตาหนูแหวนเป็นพิเศษเช่นให้ขนมไอศครีมหรือเอาใบปรณาที่ท่านถืออยู่ตบศีรษะหนูแหวน วันนั้นมักมีอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆเกิดกับหนูแหวนตลอด เช่นหกล้มหัวโขกพื้น เชื่อว่าถ้าองค์ท่านไม่เมตตาเป็นพิเศษแล้วก็ อุบัติเหตุในวันนั้นๆคงหนักมากกว่านี้แน่นอน ความศรัทธาความยึดมั่นในองค์หลวงตาของหวานและครอบครัวที่มีต่อองค์หลวงตามั่นคงไม่มีวันเสื่อมคลายคงเทิดทูนท่านอยู่ในจุดที่สูงที่สุดเหนือชีวิตเหนือความเชื่อมั่นอื่นๆปฏิปทาคำสอนที่หลวงตาพาดำเนินจะแน่วแน่อยู่ในใจพวกเราทุกคนในครอบครัวตลอดไป และจะเป็นสิ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของพวกเราไปจนกว่าชีวิตจะหาไม่ ลงชื่อ หวาน อ่านโดยโจโฉ